จะเป็นยังไงหากเราสามารถเทรนโมเดลเพื่อให้ AI สร้างรูปภาพตัวเราเองขึ้นมาได้ มีวิธีการทำยังไงนะครับ ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหนึ่งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูนะคะวิธีการเทรนตัวโมเดลขึ้นมานะคะ โดยที่โมเดลที่เราจะเทรนขึ้นมา มันจะเป็นรูปของเพื่อนๆกันเอง เพื่อให้เราสามารถ gen ภาพนะคะ โดยที่มีตัวเราเองนะคะ อยู่ในภาพนั้นนะคะ โดยใช้เครื่องมือ AI ค่ะ ซึ่งจริงๆนะคะที่ผ่านมาก็คือจะมีเคยได้รับคำถามนะคะ จากเพื่อนๆว่าเราสามารถที่จะทำให้สร้างรูปเราขึ้นมาเองในแบบภาพที่เรา gen ได้หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะใช้โมเดลก็คือของ Flux นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ Midjourney นะคะ
ครับ
สำหรับ Midjourney เราเคยลองใช้ละแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ออกมาได้แบบตรงตามแบบสิ่งที่แบบFlux ทำได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีวิธีการทำที่หลายขั้นตอนแล้วก็ยุ่งยากกว่าการใช้
ครับผม
Midjourney ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันทีละขั้นตอนเลยค่ะ
โดยวิธีการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ replicate.com นะครับผม จากนั้นเราก็สามารถ sign in หรือว่า sign up ได้เลยนะครับ โดยบัญชีเนี่ยจะถูกผูกเข้ากับ GitHub นะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องกรอกบัตรเครดิตลงไปก่อนนะครับ เพื่อผูกบัญชีของเรานะครับ จากนั้นเนี่ยเวลาการใช้โมเดลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเทรนโมเดลหรือว่าการสร้างรูปภาพเนี่ยเขาก็จะหักเงินในบัญชีจากบัตรเครดิตของเรานั่นเองนะครับผม หรือว่าเพื่อนๆสามารถกดไปที่ชื่อของเรานะครับ บริเวณมุมซ้ายกดคลิกที่ Account Setting ไปที่ Billing นะครับ แล้วก็กดที่ Set up Billing จากนั้นเราก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเขาก็รองรับบัตรเครดิตต่างๆ เช่น Visa Mastercard แล้วก็อื่นๆนะครับผม โดยการเทรนโมเดลนี้นะครับ เราจะใช้โมเดลที่ชื่อว่า Ortris Flux Dev LoRa Trainer นะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเทรนนะครับ อยู่ที่ 0.001 ต่อวินาทีนะครับ หรือว่านาทีละประมาณ 0.1 เหรียญสหรัฐนะครับ หรือประมาณ 3 บาท 50 อะไรประมาณนี้
ค่ะ
นะครับผม
ซึ่งถามว่าหากว่าจะยังไม่อยากใส่บัตรเครดิตได้ไหม ได้นะคะ แต่สุดท้ายอ่ะพอจะเริ่มกดเทรนนะคะ มันก็ถูกโยงมาว่าคุณยังไม่ได้ใส่บัตรเครดิตนะคะ ซึ่งอย่างตัวอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ ว่ามันคือเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นว่ารอบนี้ที่1เทรนโมเดลไปนะคะ1อ่ะใช้เงินไปทั้งหมด1เหรียญนะคะ ก็คือประมาณถ้า rate ก็ประมาณ 35-37 บาทณตอนนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็1ได้โมเดลนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็1สามารถ gen ภาพนะคะ จริงๆตอนนี้ก็ยัง gen ได้อยู่นะคะ มันเหมือนว่าเป็นการคิดแค่ค่าเทรนโมเดลนั้นนะคะ แค่1ครั้ง โอเคค่ะ ขั้นตอนก่อนที่เราจะไปเริ่มการเทรนโมเดลนะคะ เราต้องเตรียมภาพก่อนนะคะ โดยที่จะเป็นภาพของตัวเราเองนะคะ หรือภาพใครที่เพื่อนๆอยากจะให้มันเป็นตัวละครนะคะ เราจะเตรียมภาพนะคะ ขั้นต่ำคือ 10 ภาพนะคะ ซึ่งใน 10 ภาพนี้นะคะ ก็จริงๆก็จะเป็นสิ่งที่แนะนำนะคะ ก็คือเป็นภาพแบบ หลายๆมุมของตัวละครตัวนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าตรงนะคะ แบบมุม 45 องศาซ้ายขวาอะไรเงี้ยค่ะหรืออาจจะมีมุมข้างติดไปสักรูปหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็แนะนำให้บรรยากาศนะคะ หมายถึงว่า background ค่ะ ก็ให้มีอะไรที่มันมีความหลากหลายใน background นั้นนะคะ ไม่ควรใช้แบบ background เดิมๆ หรือแบบหยิบขึ้นมาถ่าย 1 2 3 4 อะไรเงี้ย อันนี้เคยลองใช้ละ เคยลอง train แล้วมันแอบแบบไม่ค่อยตรงนะคะ พอเรามี variation ให้เขาเห็นว่าเรารูปที่เราแบบเป็นต้นแบบเนี่ย มันมีความหลากหลายถึงบรรยากาศหรือถึง mood แสงถึงอะไรเงี้ย หนึ่งคิดว่ามันทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรที่มันแบบเข้าใจและตรงกันมากขึ้น ทำให้เทรนโมเดลออกมาค่อนข้างที่จะแบบเนี้ยบมากๆ เหมือนมากๆนะคะ ตามตัวอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือน้องนุกนะคะ น้องในบริษัทของเรานะคะ ก็คืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ควรใช้รูปภาพที่เหมือนแบบอายุห่างกันเยอะมาก เช่นสมมุติแบบเอารูปภาพแบบตอนเป็นเด็กอะไรเงี้ยมาใช้ผสมกับปัจจุบันอะไรเงี้ย
ครับ
อันนี้ไม่แนะนำค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการทำวิดีโอที่ใช้ AI ทำนะคะ ได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดโครงเรื่องนะคะ การทำรูปภาพนะคะ และการเอารูปภาพนะคะ มาขยับเป็นคลิปนะคะ ด้วยแพลตฟอร์มต่างๆ ชื่อดังนะคะ แล้วก็มีคอร์สนะคะสำหรับการสอนนะคะ AI Ad นะคะ ก็คือเป็นการทำโฆษณานะคะ โดยใช้เครื่องมือ AI ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจดูรายละเอียดคอร์สนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกได้ที่ www.storyboard.co.th ค่ะ
โอเคครับ พอเรากดคลิกที่โมเดลตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะมีช่องต่างๆ ให้เราสามารถใส่ข้อมูลได้มากมายเลยนะครับ โดยเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดหลักๆ ที่ใช้ในการ setup เพื่อใช้ในการสร้างโมเดลตัวนี้ออกมานะครับผม ส่วนแรกนะครับก็คือช่องที่เรียกว่า destination นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใช้สำหรับการสร้างชื่อโมเดลของเรานะครับ โดยกดไปที่ create new model แล้วก็พิมพ์ชื่อโมเดลที่เราต้องการลงไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าโมเดลนี้เนี่ยเราจะเปิดเป็นสาธารณะหรือว่าเราจะปิดเป็น private เอาไว้ใช้ส่วนตัวก็เลือกได้นะครับ ส่วนช่องที่2นะครับคือ input image นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เราใช้สำหรับการอัปโหลดรูปภาพลงไปนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือขั้นต่ำ10 รูปนะครับ โดยเราจะต้องเอา 10 รูปนี้เนี่ยอัดเป็นไฟล์ zip แล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับผม ส่วนช่องที่3นะครับ อันนี้คือ trigger word นะครับ จะเป็นช่องที่เราสามารถใส่รหัสหรือว่าคำบรรยายต่างๆของโมเดลที่เราฝึกอยู่นะครับ เพื่อจะใช้สำหรับ
พิมพ์ prompt
พิมพ์ prompt ในการสร้างรูปภาพหลังจากที่เราเทรนโมเดลเสร็จ
ซึ่งอาจจะเป็นรหัสอะไรก็ได้นะคะ เราต้องจำแบบ trigger word นี้ได้นะคะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการ
ใช่ครับ
prompt ทุกๆครั้งค่ะ
ครับผมซึ่งเขาก็จะแนะนำเป็นคำที่สั้นหน่อยจำง่ายพิมพ์ง่ายนะครับผมต่อมาส่วนที่4นะครับ
ค่ะ
step ก็คือจำนวนชั้นของรูปภาพนะครับก็คือยิ่งเราใส่ปรับจำนวนชั้นตรงนี้เยอะเนี่ยรายละเอียดของภาพที่เราจะได้ก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับก็ใช้เวลาในการ gen รูปภาพเนี่ยนานยิ่งขึ้นค่า default ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 นะครับผม และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือช่อง LoRA Rank นะครับ การปรับค่า rank นี้ก็คือยิ่งปรับเยอะก็ใช้เวลาในการเทรนที่นานมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ทำให้เราได้ภาพที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ซึ่งอันนี้หนึ่ง ตั้งไว้ที่ 32 ค่ะซึ่ง
ครับผม
default ตอนแรกมันจะอยู่ที่ 16 ค่ะ
ครับผมยิ่งเราปรับเยอะเทรนนานก็จะใช้เงิน
ถูกใช่ใช่ค่ะมันก็คือมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายเขาคิดเป็นตัววินาทีก็คือการเทรนโมเดลนี้มันก็คือเป็นวินาทีนะคะ
เยอะมากขึ้นนะครับ วินาทีครับผม
ซึ่งสำหรับโมเดลนี้นะคะที่1เทรนไป1ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะก็คือราคาก็คือ
ครับ
1 เหรียญ
ครับ
ค่ะ แล้วแต่ rate ณวันนั้นนั่นเองค่ะ
ครับผมเมื่อเราปรับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ Create Training เพื่อเริ่มสร้างโมเดลของเราได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคอนเทนต์ AI แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเทรนโมเดลเสร็จนะคะ เราจะเห็นตรงฝั่ง Output นะคะ ว่าเขาแจ้งว่ามันเสร็จแล้วนะคะจริงๆ
ครับ
มันมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูเรื่อยๆแหละว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ก็พูดง่ายๆคือพอครบ 100% นะคะ ก็คือโมเดลที่เราเทรนนี่คือเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดที่ปุ่มนะคะว่าตัว run training model ได้เลยนะคะ
ครับผม
เมื่อเรากดเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะถูกเปลี่ยนหน้านะคะ ยังไงช่องเยอะพวกนี้นะคะ เพื่อนๆยังไม่ต้องตกใจนะคะ เราจะพากันทำไป คือกรอกแค่ไม่กี่ช่องนะคะ เราก็สามารถที่จะได้โมเดลของเราขึ้นมาแล้ว ในภาพที่เรากำลังจะ prompt นะคะ ช่องแรกเราขึ้นเห็นชัดเจนแล้วค่ะคำว่า prompt นะคะ เราอะสามารถพิมพ์ prompt ตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการได้อะไรนะคะ ซึ่งโครงสร้าง prompt นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ prompt นะคะ จากตัว Midjourney ก็ดีนะคะ จาก DALL-E ก็ดีนะคะหรือว่าแม้กระทั่งการพิมพ์แบบ
ครับ
image to video หรือพิมพ์แบบ text to video อะค่ะ โครงสร้าง prompt อะจริงๆมันค่อนข้างที่จะไม่หนีต่างจากกันนะคะรวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆคือเพื่อนๆก็คือต้องบอกเขานะคะว่า setting ของเขาอะ setting ของซีนเนี่ยคือที่ไหนนะคะ มุมภาพเป็นแบบไหนนะคะ ภาพแค่ภาพกว้างนะคะ แล้วก็ subject นะคะ ต้องการให้เขาทำอะไรนะคะ แล้วก็สีหรือสไตล์ของภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่รายละเอียดได้ลงไปตามนี้เลยนะคะ
ครับผม
ก็คือช่องนี้นะคะ เราก็พิมพ์ prompt ไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม trigger word ที่เขาบอกมานะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ มันจะมาอยู่ที่ตรง aspect ratio ขนาดของภาพที่เราต้องการให้เขา gen ออกมาจะเอาเป็นขนาดไหน ซึ่งในนี้ก็เลือกได้เยอะมากเลยนะคะ แนวตั้งแนวนอนนะคะอันนี้หนึ่งก็เลือกไว้ที่
ครับ
16:9 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มันจะมีที่เขียนว่า num output นะคะ ก็คือเพื่อคือเป็น number ของภาพที่เราต้องการให้เขา gen ออกมานะคะสำหรับ1ก็ใส่ไปสักประมาณ 3 ภาพ ถ้าใส่มากมันก็รอนาน มาอีกช่องนึงนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องใส่นะคะ ก็คือ num นะคะ inference step ยิ่ง number แบบตัว step ตัวเนี้ยมากนะคะ มันจะทำให้ได้ detail ของตัวภาพที่เขา gen ออกมาเยอะนะคะ แต่ว่า
ครับผม
มันก็มาพร้อมกับเวลาที่ต้องรอนานขึ้นนะคะสำหรับ default นะคะ ถูกเซตไว้ที่ 28 นะคะแต่สำหรับ
ครับ
setting นี้หนึ่งจะเซตไว้ที่ 40 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ลงมานะคะ อันนี้เป็นช่องสุดท้ายละที่เราต้องเปลี่ยนนะคะ ก็คือ output format นะคะ ตอนนี้ default เขาจะเซตไว้ที่ WEBP นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยเพื่อนๆอยากจะให้ไฟล์ format มันออกมาเป็นสกุลไหนนะคะ
ครับ
พอกด PNG ปุ๊บนะคะ แล้วก็เราก็กดตรงคำว่า run ข้างล่างนะคะ ปุ่มสีดำ อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเริ่มสร้างรูปภาพ
ครับ
เริ่ม gen ภาพแล้วนะคะ คือ step มันดูหลาย step แล้วหน้า interface อาจจะดูแบบเฮ้ยมีหลายช่องแบบไม่ดู
อาครับ
friendly เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆมันมีแค่ไม่กี่ช่องที่เราต้องโฟกัสนะคะ อย่างที่หนึ่งบอกไปตามนี้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ภาพอย่างที่เพื่อนๆพิมพ์ prompt ลงไป พร้อมกับโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาที่เรา train ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างกันนะคะภาพที่เราสร้างขึ้นมานะคะ
ครับผม
จากภาพของน้องนุกนะคะ เหมือนแบบตัวเขาเองมากๆไม่ว่าจะมุมไหนอะมุมข้างก็เหมือน
อืมครับ
มุมแบบ45องศาก็เหมือนนะคะ รวมไปถึงมุมหน้าตรงก็เหมือนนะคะ อย่างภาพแรกนี้ก็จะเป็นตัวเขากับเอเลี่ยน ไปที่รูปที่2นะคะ อันนี้ก็คืออยากเป็นเจ้าหญิง เหมือนภาพถ่ายจริงๆมากเลยนะ ด้วยบรรยากาศอะไรที่มันแบบมันเกิดขึ้นได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ภาพที่2เป็นเจ้าหญิงเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนแบบเหมือนเป๊ะมาก
ครับ
เจ้าตัวดูเองยังตกใจเลยนะคะ ว่าเหมือนได้ขนาดนี้ รูปที่3อันนี้ก็ลอง train ให้เขาเป็นนักรบดูนะคะก็มีความเป็นนักรบจีนนี่
ครับ <chuckles>
นะคะ ก็คือรูปที่1ได้ train น้องนุกลงไป มันจะเป็นผมสีอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็มีปรับให้เป็นผมสีดำนะคะรูปต่อมาเซตต่อมาเป็นคลีโอพัตราอียิปต์นะคะ แล้วก็รูปอีกรูปหนึ่งก็คือเป็นแบบอยู่กับลูกเสือ อันนี้ก็ออกมาแบบค่อนข้างเหมือนแบบเหมือนเสือจริง
มาก
เหมือนอยู่ในร้านอาหารจริงๆ แล้วก็เหมือนตัวน้องนุกเองจริงๆนะคะ
ครับผม
อันนี้คือทำออกมาได้ค่อนข้างแบบประทับใจมากๆนะคะว่ามันเหมือนมากๆค่ะ หลังจากที่เราได้ภาพน้องนุกมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำภาพนี้นะคะ ไปขยับต่อนะคะ ก็คือแบบใช้เป็น
ครับ
image to video นะคะ หลังจากที่เราได้ภาพมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาภาพเนี้ยมาทำเป็นวิดีโอต่อนะคะ
ครับผม
ซึ่งแพลตฟอร์มที่เราเอามา gen วิดีโอต่อนะคะ เราใช้ Runway เจ้าดีเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนะตอนนี้นะหนึ่งอัปเดตเลยว่า Runway ทำออกมาได้ดีมาก
ครับ
มีทั้ง Gen 3 Alpha ธรรมดากับ Alpha Turbo นะคะสำหรับคลิปตัวอย่างที่1ได้ gen นี้นะคะ 1ใช้ตัว Alpha Turbo นะคะ
ครับผม
ซึ่งยังสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะ จะมี
และเร็วมาก
และเร็วมากๆ ถูกต้องใช่ค่ะ
<chuckles>
คือมันเร็วมากๆ คือโยนไปปุ๊บ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การที่แบบเขาทำการ gen เนี่ย คือเรารอไม่นานเลย
ครับผม
แทบจะไม่เกิน 1 นาทีนะได้คลิปแล้ว
ครับ
1 นาทีนี่คือนานแล้วนะ บางทีมันเร็วกว่านั้นอีกค่ะ
ครับ
ก็ยังไงก็ไปลองทำกันได้นะคะ เพราะว่ามันฟรีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปที่เกี่ยวกับ AI แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปเราและกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ซึ่งยังไงเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะคะว่าผลลัพธ์ที่
ครับ
Runway Gen 3 Alpha Turbo <laughs> ชื่อนามสกุลยาวนิดนึงนะคะ
ครับผมชื่อยาว
เจนออกมาให้เรามีความแบบเหมือน หรือมีความบิดเพี้ยนของแบบตัวโมเดลมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ